เลียเข้าไปเลียเข้าไป เออ มันเลอะเห็นไหมเห็นไหมมันเมนหนูเนี่ยเลียเข้าไป เฮ้ยให้เลียไม่ได้กัดขามันขาตัวเอง เออเลียเข้าไปเลียเข้าไป เนี่ยให้นอนบนเตียงแล้วเมนเลอะบอกให้ใส่ผ้าอนามัยก็ไม่ฟังเออเลียเลียเลียเอา เลียคู่กับติงด้วยได้ไง มันคนละอันจะเลียอะไรกันนะกันนะ ให้เลียเมนหนูนั่น เลียแค่นั้นก็พอเลียเลียจนเปียกเปียก ว่าแล้วทำไมตอนเช้าเช้าเตียงมันเปียกทุกที มันเปียกอย่างนี้นี่เองทำไมมันต้องเลียติงมัง แต่เลียตรงนั้นไปเรื่อย แล้วมันก็เปียกหมกอะไร มันเลียคอนเซนเทรตที่เดียวได้ไหมนี่ เอออย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นละนั่นแหละนั่นแหละ
ลงตั้งแต่วันแรกที่ใช้
พอละ ต้องใส่ผ้าอนามัยแล้วเนี่ยไม่ได้ละเตียงให้เปื้อนหมดดูสิ เอาไปสนใจปูปี้ตัวเองละโอ้เกลียดเกลียดเกลียด พอจบข่าว